เอาละครับผมสวัสดีครับอยู่ผมสิบสองชามนะครับผมวันนี้กับพี่เฟรมนี่กับไอ้ชามนะครับผมนะวันนี้นะครับผมเรามาเล่น
เย้ ครับผม
Minecraft นะครับผมมันใน map ที่มีชื่อว่าซ่อนแอบตัวเล็กกันนะครับผม
อะไรอะไรอย่าเพิ่ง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 วันนี้วันอะไรวันนี้วันอะไร
อะไรวะ วันอะไรอ่ะ
ฮะ
วันสงกรานต์วันนี้เป็น
วันนี้คือวันสงกรานต์
ไม่วันนี้วันเสาร์
วันสงกรานต์ หนุ่มสาวชาวบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมีมันมีเด็กเหงามันมีเด็กเหงา
เพลงอะไรวะ
วันเนี้ยมันวันเนี้ยมันมีเด็กเหงา
อะ
อ๋อเด็กเหงาเด็กเหงาเอ้ยมีเด็ก
ไม่มี ไม่มี
มีเด็กเหงาพี่
ไปเที่ยวกับแฟนยิงปืนฉีดน้ำใส่แฟนด้วยนี่หว่าโอ
เออยิงยิงยิงปืนฉีดน้ำกับ้แฟนเว้ยเออ
น่าอิจฉา
อุ้ย
โอ้
พี่
เออ
โห
จ๋า
เล่นแบบเล่น
แฟนนี่ไม่ใช่อะไร
พี่
เล่นแบบ
นะไฟ
พี่
เล่นกลางถนนไม่เล่นนะเล่นในห้องน้ำโอ้โหโคตร
พัดลม เฮ้ยเล่นใน
โอ้ยน่าอิจฉา
สุดยอดอ่ะของ
ห้องน้ำ
ว่ะพี่
จริง
ด้วยโอ้โห
โอ้โหของจริงว่ะนะ
ถูขัดถูขัดกันปะเนี่ย
น่าอิจฉาว่ะเล่นเล่น
เออถูกขัดเลย
เล่นปืนฉีดน้ำแฟนเนี่ยโอ้โหเนี่ย
เออ
เออ
เล่นเสร็จปุ๊บถู
น่าอิจฉานะ
แบบโอ้โหน่าอิจฉามาก
ต่อใช่ป่ะถูต่อเออ
โอ้โห
เออถูต่อ
ถูต่อเลยเล่นเสร็จอ่ะ
สุดยอดจริงๆเลย
แบบ
เออ
เดี๋ยวช็อตไงเดี๋ยวช็อต
พี่
เออช็อตอ่ะ
กูถามจริง
เดี๋ยวช็อต
มึงใจอิจฉาตอนพี่เหรอวะกูสมเพชมากกว่าเนี่ย
<laughs>
ครับผมนะครับวันนี้นะครับผมเราอยู่กันในมินิเกมที่มีชื่อว่าซ่อนแอบตัวเล็กนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมมากับพี่เฟรมมากับไอ้ไทม์นะครับผมก็ฝากทุก
ใช่แล้วครับ
ครับพูดแล้วพูดหลายรอบแล้ว
คนนะครับกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์เลยนะครับกดให้ขอให้
ครับผม
ใช่ใช่
เวลากดสามวินะ
กดเยอะๆกดเยอะ
กดเลยนะกดเลยนะกดเลยกด
สาม
ๆกดเลย
เลยกดแชร์ด้วยกดแชร์ด้วย
สอง หนึ่ง ป่ะกดไลค์เสร็จแล้วนะครับผมเคผมต่อไปครับเราจะสุ่มนะครับผม
ใช่ ใช่ผม กดจนช่องพังไปเลย
เราจะสุ่มนะครับว่าใครจะได้เป็นนะครับผมมาคนแรกครับ
เออ
ไปอ่าน
กูอีกแล้วเนี่ยกูว่าเนี่ยกูอีกแล้ว
อ้าว กูเหรอ
ไอ้ไทม์เป็น
อ้าวเอ้
ไอ้ตามไปนะเอ้ยดีเฮ้ยเดี๋ยวพวกกู
ยอ่าได้ ได้เลย
ไทม์หันหลังหันหลังไปไปไปแอบลงบันไดเลย
ได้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 
มองบันไดเลยเคผมก็จะมีเวลาแอบทั้งหมดสามสิบวินะครับก็
โอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าบ้านยังไงอะ
จะเริ่มแล้วผม
ฮะ
อะไรพี่
เข้าบ้านไม่ได้
อ้าว
เข้าได้ดิเขาได้เนี่ยมึงเห็นนี่ไหมเห็นปุ่มไหมนี่ปุ่มเนี่ย
ทำไง นะ
เอ้าก็เข้า
เออ
อ๋อ
ได้
อันนั้นสามสิบวินะสาม
ปุ่มมันเนียน มองไม่เห็น
โอเค
สองหนึ่งมาสามสิบ
มองไม่เห็น
ยี่สิบเก้ายี่สิบแปด
สามสิบ เก้ายี่สิบแปดยี่สิบเจ็ด
เออให้มันให้มันนับให้มันนับให้ทำนับ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบหกยี่สิบห้ายี่สิบสี่
คือแอบข้างนอกก็ได้นะเพราะผมกันทุกอย่างหมดแล้ว
อ้าวเหรอแอบข้างนอกได้ใช่ไหมโอเคได้
อ๋อ
ไม่แค่ในบ้านอย่าง
เลย
เฮ้ยมี
ยี่สิบ
เดียว
เอ็น พี ซีด้วย
สามยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดยี่สิบสิบเก้าแปดสิบเจ็ดสิบหกสิบห้าสิบสี่สิบสามสอง
โอเคเดี๋ยวพี่เฟรมเดี๋ยวพี่เฟรมพี่เฟรม
อ้าวทำไมไม่แอบกับกูเนี่ย
สิบเอ็ด สิบเก้าแปดเจ็ด
เฮ้ยมันแล้วเลยวะ
หก
เฮ้ยมันเร็วว่ะเฮ้ยดูดิโอ้โห
ห้า สี่
เฮ้ยมันเร็วอ่ะมันเร็วอ่ะไทม์เพิ่มอีกสามวิเพิ่มอีกสามวิเพิ่มอีกสามวิมันเร็วไปอ่ะ
สามสอง สอง หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ศูนย์ไปแล้วมาอยู่ไหนเอ่ย
ที่แอบไป
โอเคเดี๋ยวพี่เฟรมเราจะรอดใช่ไหม
แอ
ใช่
เริ่มจากเวลาสี่นาทีนะครับผม
เฮ้ย
อะไรเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรเหรอ
ไอ้ห้องนี้มันแปลกๆวะ
อะไรเหรอ
ไม่มีห้องอะไรแปลกหรอก
มีอะไร
เออ
มึงคิดไว้เองอย่างเดียวอ่ะมึงมโนอ่ะน้อย
เออคิดไปเองนะ
หรอ
เฟรมนะ
คิดไปว่า
ชอบมโนไอ้เนี่ย
กูไม่มีที่แอบไอ้
เออ <laughs> ไม่มีที่แอบด้วยแสดงว่าต้องอยู่แถวๆนี้แหละ
ไม่เป็นไรพี่
เออ
ถูก
เออ
เฮ้ยเนี่ยตรง
พี่หนี
เอาจริงที่
ตรงเนี้ยพี่ทำ
ผมออก
เอา
บ่อยไว้ตรงเนี้ยพี่มาบ่อยตรงเนี้ยนะ
ที่นี่ไม่ได้นะ
มามาทำอะไรครับ
พี่จะโดน
นะมาแบบชมวิวอะไรอย่างเงี้ย เออ
อ๋
อ๋อชมวิว
เออชมดอกไม้อะไรเงี้ยเออ
อ ชมดอกไม้
อ๋อดอกไม้
ใช
ด้วย
่
พี่
นะ
เฮ้ยมันมี
พี่
ชอบนั่งกินข้าวอ่ะชอบนั่งกินข้าวอะไรเงี้ย
ดอกไม้
ผมว่าพี่ไม่ได้ชมดอกไม้พี่ทำอย่างอื่นมากกว่าเนี่ย
อืมทำอะไร
ทำอะไรวะ
ไม่เคย
<laughs> แบบลมแรงลมแรงๆเขาทำอะไรกันนะ
อืม
อ่ะ
อะไรวะ
เล่น
อืม
โอ้ย
อ๋อเล่น
แม่งเปิดประตูไม่ถึง
ไอ้นั่นน่ะนะไอ้นั่นไอ้นั่นน่ะนะ
เบเบดอะ
เล่นว่าว
<laughs> เออเบเบดใช่ใช่ใช่เบเบดเออ
เล่นเบเบด เบเบด เห็นว่าไปเลย
เหมือน <laughs> ไปเลยลูกข่างบรณะเนี่ย
เอ๊ะ
ลูกค้าโอ้โหนั่นแหละ
อยู่ไหนกันน่ะ
แล้วใครมันเปิดปิดประตูอะไรนักหนาเนี่ย
ไม่บอก
อ่าได้ยินเปิดปิดประตูด้วย
บักประตูอีกปะเนี่ย เออ
ผมรักพัดลมครับ
อ่า
แม่งอยู่บนหัวนะเปิดปิดอะไรนักหนาป้อนมึงอยู่บนมึงขึ้นไปชั้นสองเนี่ย
อ๋ออยู่ รู้ละรู้ละ รู้ละ
ใช่เหรอพี่มันเปิดปิดเลยนักหนาวะเฮ้ยสาระนะไอ้นี่เนี่ยเนี่ย
เออ โอ้โห
โอ้โห โอ้โห ไร้สาระแล้วเราเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเปิดปิดอยู่ได้โอ้โหนะเปิดรัวๆเหมือนแบบตอนไอ้ทำเปิดปิดตอนนั้นตับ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 อ่ะ
กลัวมันจะขึ้นมาจริงๆเลย ตับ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 เลยนะตับหลายที่นะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เสียงประตูหรือเสียงอะไรวะ
เดี๋ยว
คนทำอะไรกันวะเนี่ยฮะ
พี่
เสียง
ไม่คน
หยาบคาย
ประตู
เล่นตบแปะกันไงเล่นตบแปะโอ้โหมึงก็คุณก็คิดไปไกลอะครับ
ที่สุด
เขาอาจจะเล่นตบแปะกันอยู่ก็ได้
แบบนะ
ทำไมเขาได้ยินเสียงประตูวะเอ๊ะ
เออ
ไม่รู้
ทำไมกูไม่ได้ยินวะ
เออ
ทำ
กูอยู่ตรงนี้กูไม่เห็นได้ยินเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่ผมได้ยินเสียงคนคนคนกำลังเดินพี่เหมือนกำลังขึ้นมา
อยู่ไหนวะ อยู่ไหน อะอ้าวก็ดีดิกูอยู่ข้างล่าง
อ้าวก็ดีสิครับผมก็อยู่ข้างล่าง
<laughs> ใช่เหรอกูเห็นมึงวิ่งขึ้นไปข้างบน
เฮ้ยพี่ผมเห็น
อ้าว อ้าว อ้าว
ผมวิ่งมาข้างล่างพี่นะ
เอามีการแฉ
เอาละ
พี่วิ่งขึ้นมาข้างบน
กันมาเว้ย
เอาละเอาโอเค
มีการแฉ
ผมอุตส่าห์ไม่เผา
โอเค
กันวะ
พี่เดี๋ยวพี่เริ่มเผาผมก่อนนะ
โอเค
เอ๊ะอยู่ไหนวะกี่นาทีแล้วเนี่ย
อ่าเหลืออีกหนึ่งนาทีสามสิบห้าวิ
เออ เฮ้ยอีกหนึ่งนาทีสามสิบห้าเอ้ยอีกหนึ่งนาทีว่ะทำไม่น่าเจอ
เฮ้ยเหลืออีกหนึ่งนาทีเหรอวะ
อีกหนึ่งนาทีว่ะ
หรอกมั้งคนแรกมันเจอยากด้วยบอกตรง
เออ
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 ใช่คือแบบยังไม่รู้ซอกซอยอ่ะ
ใช่
เออ
อันนี้ขึ้นมาก็ไม่รู้ซอกซอยไม่มีที่แอบด้วย
นะ
ยืนนั่งโง่ๆอยู่เนี่ย เขาเรียกว่าหมอบ
หายากมากเลยอ่ะ
ยืน
โง่ๆเลยตอนเนี้ย
ซอกซอย
ยืนยิ้มมี มีหมอกอยู่พี่
โอ้โห มันก็ไม่ใช่เล่นๆเลยนะเนี่ย
โอ้โห
ปุ่มแรงหนาวะ
หรือว่าเราไม่ให้ไปหาหรือว่าเราห้ามแอบข้างนอกเดี๋ยวแค่ข้างในก็จะตายกันแล้วอ่ะ
เออ ใช่ก็พี่ก็ไม่ได้อยู่ข้างนอกนะ
ผมก็ไม่ได้อยู่ข้างนอกนะ
อืมแอบข้างใน
ไม่ใครอยู่ข้างนอกอ่ะเอ้ย
ไม่มี
ใครวะ
ไม่มี
มาไม่มี
เอ้ยผมจริงๆข้างนอกก็ได้แหละผมไม่ได้ทำไว้ไกลนะเว้ยผมทำให้แป๊บใกล้ๆเอง
เออ ใกล้เหรอ
แค่แบบเออผม
เดี๋ยวค่อยไปค่อยค่อยไปสำรวจก็แล้วกัน อีกที แต่ข้างนอกมันก็มีพวก
ไอ้ยเลย
เอ้
อ้าวมีคนโดนแอบแป๊บ
ยกูว่าแล้วกูว่าแล้วทำไมเงียบเงียบทำไมมึงเงียบเงียบ แหม้
ว่าแล วเฮ้ยวันแถวนี้ปะวะ
แหมเนียนจริง เออ
บอกแล้วเห็นว่ามันหาชั้นสองอย่างเงี้ยแหละ
มอน มอน
พี่
พี่อยู่ชั้นหนึ่งพี่สบายสบาย
ไม่มีทางหนีพี่ไปได้หรอกนะ
อีกยี่สิบวิแมวไม่รู้อะไรได้
โอ้ ไม่นะ พี่เฟรมอยู่ไหน
ใครไม่เปิดประตูไปเปิดประตูมาบ้าปะเนี่ย
ก็ เอ็น พี ซี เออนั่นดิใครเปิดประตูวะ
เอ๊ะ ไอ้ทำวิ่งผ่านไปทำไมทำ
เออทำวิ่งมาทำไมทำ
เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยว
อีกเจ็ดวิพี่อีกเจ็ดวิหกห้าสี่
เขาอยู่ไหนวะ
ไอ้ควายไม่เห็นหัวเขาอีกเหรอผมเพิ่งโผล่มาจากประตูเหล็กอะหมดเวลาผม
ไหนวะ เอ้าอยู่นี่เหรอ แล้วเขาอยู่ไหนวะอยู่ตรงนี้เหรอ
เอออยู่นี่แหละ
กูก็แอบเงี้ยกูก็อยู่เงี้ยเดี๋ยวอยู่เงี้ย
อ๋อก็คิดมากไปกูเลยมาดูมาดูตรงนี้เฉยๆเว้ย
เฮ้ยมันหมอบได้มันหมอบได้ เด้อ
เออกูคิดมากไปเฮ้ย
โอ้โห
โอ้
โอ้
ไปไปไป
โห
โห
ทุกคนครับรวมแบบ
คิด
โอ้โห
เนี่ยคุณคิดคุณคิดแบบลึกเกินไปไง
พี่ คุณทางครับคุณเป็นปา
นะ
เออ
มี่อะครับเนี่ยคิดมากเนี่ยไอ้บ้าโอ้
เออ
มา
<laughs> อามอนเอาไปซะ
แต่ข้างนอกมันก็ไม่ใช่เล็กๆเลยนะเว้ยดูดิโอ้โหโคตรเบ้อเร่อเลย
ไปเร็ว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 
เฮ้ย
ไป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 
แอบแอบ
ข้างนอกมันใหญ่ของผมพี่
เฮ้ยใช้
ธรรมดา
ข้างนอก
ดินสอ
เฮ้ย
ใหญ่กว่าของมึงใช่
กดอะนะ ใช้ดินสอกดอะนะ
เริ่มแล้วนะ สามสิบ
โอ้โห
ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด
อืม
ยี่สิบหก ยี่สิบห้าปึ้งปึ้งยี่สิบสี่ ยี่สิบสามปึ้งปึ้งยี่สิบสอง
เอาดี สรุปแอบข้างนอกได้ปะเนี่ย
ยี่สิบเอ็ดได้ได้ยี่สิบ
ได้
สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า
กูฆ่า เอ็นพี ซี ได้ปะเนี่ยมันเปิดปิดเปิดปิดอยู่เนี่ย
สิบสี่ สิบสาม
เปิดปิดทำบ้าเล็กนะ
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ถึงเวลาแล้วนะครับทุกค่น
ใช ถึงเวลาแล้ว
เอาละสี่นาทีแห่งความตาย
ได้เวลาสนุกแล้วสิ
ใช่
ได้เวลาสนุกแล้วสิ
แต่เวลาสนุกแล้วสิ
<laughs>
เอาจริงนะเว้ยสิ่งที่กูไม่ไว้ใจที่สุดอะคือข้างนอกที่แบบ
หืม
ข้างนอกอะไร
ที่กูแอบอยู่อะกูว่าแล้วมันต้องมีคนใช้วิธีเนียนติ๋มเหมือนเดิมอะโคตรเกลียดวิธีเลย
เนี่ยไหนวะไม่
ที่แบบที่
ยังไงวะ
เคยอ่ะ
แอบเนียนแล้ววิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาข้างหลังต้นไม้วิ่งไปชาร์จหลังต้นไม้อย่างเงี้ย อย่างเกลียดวิธีเนี้ย
<laughs> ผมไม่ใช่คนอย่างนั้นนะครับ
มีด้วยเหรอวะ อ้า
เฮ้ยมึงหาง่ายจังวะ
ย มันเห็นได้ยังไงวะเออนั่นดิโอ้โห มันหาง่ายจังวะ เฮ้ยผมอาจจะซ่อนแบบไม่เนียนไปวะ
ผมบอกแล้วเนี่ยผมต้องหาข้างนอกก่อนเฮ้ยผมเชื่อผมยังมันจะไม่
ถามไปอ่อนให้มันทำไมล่ะทามนะ
มันชอบมีพวกเนียนติ๋มอะเนียนติ๋มมันโคตรเกลียดเลยพวกเนียนติ๋มเนี่ย
เออ
ใครมันเนียนติ่มวะ
เนี่ย ที่เหลือคนหนึ่งใช่ไหมล่ะพี่เฟรม
สบายสบายครับผมสบายสบาย
รอดไหมนะ
พี่เฟรมรอดแล้วพี่
ทำไมวะ ทำไมวะ
ไอ้ว่ามันไปทางอื่นแล้ว
เฮ้ยดีดิพี่อยู่ชั้นหนึ่งก็บอกแล้วพี่แต่ชั้นหนึ่งตรงที่เดิมอ่ะเออ
ผมบอกเลยพี่ผมมาอยู่ชั้นเจ็ด
เออ โอ้โหชั้นเจ็ดเลยเหรอ
ว่าทำไมเขาบนสวรรค์ชั้น
ใคร
เฮ้ยพี่
เจ็ดมันมีหมกเม็ด
ฮะ
พี่เฟรมพี่รอดแล้ว
อะไร ทำไมวะ
ไอมอนเข้าบ้านไปแล้วพี่รอดแน่นอน
โอ้สบาย
เฮ้ย
อ่ะบอกเลย
สบายนะ
เนี่ย
เออ
พี่รอดแล้ว
ก็มาดิครับก็มาดิครับ
ไหนวะไอมอนไปไหนแล้ววะ
เอาตามมันดีๆดิเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้อ่ะนั่นเหลือกี่นาทีเนี่ยเหลือกี่นาทีเนี่ย
รู้อะ สองนาทีครึ่งจ้า
โอ้โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโคตรนานเลย
โอ้โห
<laughs> โคตรนานเลยโอ้โห
เออมามามัวแต่ไปหาในบ้านเหรอพี่มันพลาดแล้ว
ไอ้ ไม่พี่ไม่ได้อยู่ข้างนอกพี่อยู่ข้างในบ้านชั้นหนึ่งด้วย
อืมมึงอยู่ที่ไหนทำไมพวกมึงชอบปั่นกันจังเลยครับเนี่ยฮะ
ปั่นอะไรกูพูดความจริง
พ่อพ่อเป็นนักปั่นจักรยานเหรอ
มึง มึงคิดดูว่ามึงจะเชื่อใคร
เออ
เออ กูเป็น spectator กูมองเห็น
อืม
แต่กูเชื่อกูเชื่อในสิ่งที่กูคิด
คือง่ายๆเว้ยกูจะบอกเว้ยกูอยู่ข้างนอกบ้านแต่ก็อยู่ในบ้านน่ะ
อะไรของมึงเนี่ยบ้าไปเนี่ย มึงโรคจิตอะ
อยู่ตรงกระจก
<laughs>
<laughs> คือพี่ตัสรู้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เช็ดกระจกเช็ดเช็ด
อืมใช้วิธีนี้ดีกว่า
ที่ไหนวะ
อืมไอ้เหี้ยประตูมันเปิดปิดเองได้ไงเนี่ย
เออ
ผี
กูหา เอ็น พี ซี อยู่
บ้าไปเนี่ย
อ๋อกูรู้แล้วเว้ยเอ็น
ตอนแรกอ่ะ มันเป็นไร
พี ซี มันอยู่ข้างบนเว้ย
ใช่เหรอ
มี เอ็น พี ซี อยู่ข้างบนมึงมาดูดิ
เออ
อะไรคือพี่เฟรมพี่เฟรมพูดอย่างนั้นผมรู้สึกแบบ
ฮะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยไว้ใจคนนี้เลยวะ
ไม่ไม่ แล้วมันหายยังตอนเนี้ยพี่ไม่รู้อ่ะพี่ไม่ได้ยินเสียง พี่อยู่ไกล
ยังไม่หายพี่
ยังไม่หาย
จากมันมั้ง
พี่ยังไม่หาย
มึงฆ่ามันสักทีดิเอาสักทีเถอะหน้าดาบก็มี อ้า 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 อุตส่าห์เดียนแล้วโอ
โอ้ ย
้
แหม เฮ้ย โอ
อุตส่าห์แกล้งไม่ได้ยินเสียงโอ้ไอ
้
เอ็น พี ซี
เนี่ยมึงดูดิมี
จะล่อมันไปฆ่า
อ๋อ
เอ็นพี ซี อยู่ข้างบนเว้ย
เอ็น พี ซีหน่อยไม่ใช่หรอก <laughs> มันอยู่แถวนี้
โอ้โหพี่ยังเหลือตั้งนานนะแต่ผมก็รอดออกมา
โอ้
เฮ้ยแปลว่าแปลว่านี่ก็บั๊กของเกมดิว่าเราใช้บั๊กนี้ได้ดิถ้าเกิด
โห
เอ็น พี ซี อยู่ข้างบนอ่ะก็เปิดประตูจนไอ้ตรงเนี้ยเหมือนเป็นผีโผล่มาได้อ่ะ
ฮะ
<coughs> ใช่ได้เหรอวะ
เมื่อถ้าเกิด ก็เนี่ยก็เมื่อเกม เอ็น พี ซี อยู่ข้างบนใช่ปะล่ะแล้วประตูเปิดเองก็แปลว่ามันสามารถทำประตูทำประตูที่เปิดปิดเองอัตโนมัติโดยที่แค่โดยแค่เอา
ใช่
เอ็น พี ซี ไว้ข้างบนแล้วก็ปีนนี่อยู่
อันนี้อันนี้กูไม่รู้
อืม ไม่รู้อ่ะ
นี่ก็เป็นหนึ่งในบั๊กของเกมว่าผมเป็นกริชของเกมนะฮะ
อันนี้กูไม่รู้
นี่ไงคือเราก็เอาบั๊กของเกมมาทำในแบบว่าแบบเอาชีวิตรอดของเราได้
อ๋อซีรีส์เหรออะไรเงี้ยอ๋
แบบผีอะไรอย่างเงี้ยนะ
แม่ผีแม่ผีเผื่อเราสร้างแม่ผีล้อแบบหลอกไอ้นั่นหลอกไอ้ไอ้ไอ้ขยะไง
อ มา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 โอ้เดี๋ยวเป็นให้นะ
ไอ้ขยะอะไรวะ
ขอขอสองนาทีพอไปฆ่าหมดเลย
เดี๋ยวพี่
เฮ้ย เฮ้ยม่อนเราต้องเอาไม้หนักแล้ว
พูดเล่นนะนี่พูดเล่น อันนี้พูดเล่นอันนี้พูดเล่น
ก็มาดิครับหล่อไอ้เวน
โอเค หนึ่ง
นับเด้
เขาบอกว่าที่ที่ปลอดภัยเอ้ย
สอง สาม
ที่ที่ปลอดภัยมักจะไม่ปลอดภัยเว้ย
สี่ ห้า ใช่เหรอ
กูแอบข้างๆพี่เฟรมแม่ง
กูยังปลอดภัยเลยเอ้ยหก เจ็ด แปด
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
เก้า สิบ สิบเอ็ด
ฮะ
สิบสอง
ไปทำ
สิบสามสิบสี่
กูว่ามึงกับกูต้องรอดใช่ไหมเพื่อน
สิบห้า
ใช่
สิบหก สิบเจ็ด
จะตายก็ตายคู่เลยไอ้ที่เรา
สิบแปด สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด
อะไรวะ
ยี่สิบสอง
ถ้าตายก็ตายคู่เลยยาวหัวลงข้างล่างเลยมันโกงกันไป
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามสิบแล้ว
ถ้าตายก็ตายคู่แล้วเราถ้าตายก็
อ
ไม่เป็นไร
ตายคู่เริ่มจับเวลาผมเสีย
ื
เรา
ดิ
มอืม
อยู่ในเราอยู่ในบ้านเรา
อ๋อ
เรายื้อเวลาจากประตูได้เว้ยม่อน
ใช่เหรอ
เขาอาจจะกดกดปุ่มไม่ถึงก็ได้
กดปุ่มไม่ถึงก็มา
เออก็เขาอาจจะหาปุ่มไม่เจอก็ได้ปุ่มแม่งตอนแรกก็หาปุ่มเข้าบ้านไม่เจอเลย
เออ
เออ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 ใช่
มันมีระบบนั้นได้เหรอ มึงจะอัตโนมัติเกินไปแล้ว
เฮ้ย ทำทำทำ
ฮะ
เนี่ยเงียบๆอย่างนี้แสดงว่าอยู่แถวนี้
ได้ยินใช่ไหม
อะไรพี่ไม่อยู่
ได้ยิน ได้ยินใช่ไหม
เฮ้ย
ไม่เมื่อกี้ประตูเข้าบ้านแสดงว่ามึงอยู่แถวนี้
ถ้าตายก็ตายคู่อ่ะ กูรู้แค่นี้
ไม่เป็นไรเรารอดอยู่แล้ว
อืมคุณคิดไปเองเปล่าคุณคิดไป
จังหวะเนี้ยเรารอดอยู่แล้ว
โห
เองเปล่า
<laughs>
แน่นอนครับ แน่นอนครับผมไม่ได้ว่าผมเพราะผมไม่ได้คิดไปเองฮะและไม่ได้คิดมากเหมือนปามี่ด้วยนะฮะ
เฮ้ยมีอะไรด้วยเนี่ย อืม
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
อืม
ได้ยินเสียงมันแว่วๆมัน
เออเสียงมันแว่วๆอยู่ไหนวะ
ตุบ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 อะไรสักอย่าง มันตุบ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 อะไรสักอย่างนะ
เออ
เฮ้ย
ยังยัง
เหนื่อยใจจริงๆเลย
อยู่ไหนเนาะ
เขาน่าจะแบบเสียเวลาอยู่กับการเปิดประตูอยู่อะไรเงี้ย
ไปแอบอยู่ตรงที่ใด
อยากจะบอกนะครับว่าเหลืออีกเพียงแค่สองนาทีสี่สิบหกวิ
เออ เหลือเวลาอีกสองนาที
ใช่เหรอ
ใช่สี่สองนาทีสี่สิบหกวิจริงๆ
เฮ้ย เร็วอะไรขนาดนั้น
เออพี่เฟรมครับ เกมนี้ผมขอชนะนะครับ
เฮ้ยไม่ได้หรอก
พวกผมขอชนะนะครับพี่เฟรมคุณเป็นคนสุดท้ายแต่ คุณรู้ไหมครับว่าคนที่เริ่มอ่ะก็ต้องเป็นคนที่จบเกมครับผม
อืม อยู่ไหนวะ
อย่างชอบคำนี้เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไร อะไร เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่
อยู่ไหนวะ
บอกกับฉันได้ไหม
มันอยู่ไหน
มันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมากไป ใจฉันเริ่มจะหวั่น
ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหว
ไหว กับคำถามที่ไร้คำตอบ
อยู่ไหนของมึงเนี่ย <laughs> มันอยู่ไหนวะ
<laughs> บอกความในใจกับฉัน เฮ้ย
เป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมาก
อืม เอ้ย
มันอยู่ไหนเนี่ยเอ้ยมันจะเดียนอะไรขนาดนั้น
เฮ้ย
<laughs> บอกกับฉันว่าเธอก็คิดอย่างนี้
โอ้ย
อยู่ไหนวะ
กูว่าตายได้รอดแล้ว
ไม่รู้
เขาไปแล้ว
เฮ้ย
<laughs> บอกกับฉันว่าเธอก็คิดอย่างนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที
มันหายไปไหนวะ
ว่าความรักของ
อยู่
ของเรายัง
เรายังคง
ไหน
คงเหมือนเดิ
เหมือนเดิ
มใช่หรือเปล่า
ม ไปหรือเปล่า
อยู่ไหนวะ
เขาไปแล้ว
เฮ้ย มันอยู่ไหน
ห้าสิบแปดวิครับผมเดี๋ยวสิบแปดวิครับผม
แปดวิ เฮ้ยมันน้อยเกินไปไหมเนี่ย
ห้าสิบหกวิครับผม
คุณโกงผมแล้ว
ห้าสิบแปดพี่ห้าสิบแปด
อ๋อ
ห้าสิบสองวิครับ
เมื่อกี้เขาผ่านไปเลย
สี่สิบเก้าวิครับ
เดี๋ยวผ่านกูไปเลยอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม
อะไรนะ
อืม
ว่าไงแจ้ เจ้านายทำอะไรอยู่เหรอ
อืม
ฉันแอบไงแจ้
อืม
สามสิบสี่วิสามสิบสามวิสามสิบสองวิไทม์
ฮะ
ถ้าเกิดไม่มีผู้เสียถ้าเกิดเราไม่มีผู้เสียสละชัยชนะใช่ไหมมันเกิดด้วย
<laughs>
เอาเลยม่อนเอาเลย
อยู่ไหนวะ
สาม ไป
มึงอยู่ไหนวะ
ยี่สิบ ยี่สิบวิพี่
อยู่ไหนวะ แอบตรงไหนเนี่ยเนียนยังวะ
เจ็ดสิบหกสิบห้า สามสองเอ็ด
เฮ้ย
สิบ เก้าแปดเจ็ด หก
อยู่ไหนเนี่ย
ห้า สี่สาม
ม่อน
สอง
กูมอบเลย
หนึ่ง
ม่อนหันหลัง
ตอนนี้
หมดเวลาแล้วครับผม
อยู่ไหนเนี่ย
พี่เบนไปไหนเนี่ย
อยู่
เออพี่
ไหนพี่เบน
ชั้นแรก
อยู่ไหนอ่ะ
ชั้นหนึ่ง
อ๋อ
พี่พี่ออกมาพี่ออกบ้านมาพี่ออกบ้านมาพี่ออกบ้านมาออกจากบ้านมาพี่ออกบ้านมา
พี่ออก พี่ออกบ้านไปดิ
เออ
นี่นี่พี่ผมโดดอยู่นี่ผมโดดนี่ล้างมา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 
นี่
ล้างมา
นี่นี่หันเลย
นี่
มันอยู่ตรงไหนกันวะ
เนี่ยตามมาตามมาตามมาผมอยู่นี่เองเนี่ยอยู่ใกล้เอง
โอ้โห
เนี่ยผม
โอ้โหกูนึกว่าอยู่ใน
เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่
ผมนอน
บ้าน
แค่ตรงนี้
ผมนอนอยู่ตรงเนี้ย
เออแค่ตรงเนี้ยเออแล้วก็อยู่อยู่แค่ตรงนี้จริงเลย
กูนึกว่าอยู่ในบ้านเอ้ย
เห็นว่าพี่ผมบอกแล้วไอ้พวกเคียนี่มันชอบต้องเนียนติ๋ม
เออ
ผมบอกแล้ว
ผมเลยว่ามาหานอกบ้านก่อนนะ
แหมตอนแรก
ที่ที่
จำได้ไหม
ตอนแรกก็ไปอยู่ไปดูรอบบ้านอยู่ตอนแรกอ่ะ
อันตรายที่สุดอ่ะคือที่ที่เนียนที่สุดเว้ย
ให้ไปดูรอบบ้านอยู่พวกมันน่าจะอยู่ในบ้านแหละอะไรเงี้ยเออโอ้เซ็งเลย
เอ้ยแล้วตอนนั้นอะคือพี่เฟรมเขาเดินตรงบันไดตรงนี้เว้ยหลังคาเลย
โอ้
เออแล้วเคยเห็นพี่ก็เห็นพี่เฟรมเดินลงบันไดพี่เฟรมก็แล้วพี่เฟรมก็ตกบันได
มันไม่คิดไงมันไม่คิดไง
<laughs> ตกหลังคาฮายาหม่อง
เออ
ไม่จะโดดลงมาดูข้างล่างอีกทีไงแ
ยี่สิบกล่อง
อ๋อ
ต่ไม่คิดว่าจะอยู่ข้างนอกแล้วมันมีบ้านตรงนี้ด้วยไอ้
ตกพี่
<laughs> โคตรใหญ่ อ๋อ
บ้านนี้ไม่เห็นใหญ่นะก็แค่บ้านเล็กๆ
ไม่ไม่มาถึงแมปทั้งแมปไง
เฮ้ยแต่ผมก็ฆ่าได้หมดอะ
เฮ้ยใช่เหรอ
เออ
โอ้
ธรรมดา
ผมอยู่ที่เดิมไปเฉยอะครับ ผมสงสารเออผมสงสารไงเหมือนกูเหมือนไทม์ไงเออ
อยู่ที่เดิม
อ๋อ
อ๋อเอ้ยแต่ผมก็ฆ่าได้คนหนึ่งนะเว้ย
โอเค เออ
โอ้โห
แล้วออกไกลเดี๋ยวทีนี้โอ
แค่
โอเค
เค
ผมเก่งมากเลย
ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณที่เข้าดูมากเลยนะครับผมนะต้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมก็ฝากกดไลค์ subscribe พวกเราด้วยนะครับสรุปคือคนชนะคือผมเหมือนเดิมอีกแล้ว
เออ เสียเลยบอกตรงเสียเลย เฮ้ย
รอ
ตาหน้าเดี๋ยว
แล้วใครแพ้อะ
ผมเดี๋ยวตาหน้าผมรู้อ่ะนะ
ไม่มีใครแพ้
อย่าให้อย่าให้รู้อ่ะ
ก็คือเสมอ ก็มาดิครับผมหล่อ
เออตาหน้านะอย่าให้รู้ว่าอยู่ไหนนะเออจะฆ่าจะฆ่าหลายๆรอบเลยอ่ะ
ก็มาดิครับ คนแพ้คือพี่เฟรมนะครับผมฆ่าใครไม่ได้ทุกคนเลย
โอ้โห
ฆ่าใครไม่ได้
พอคนที่แพ
<laughs>
้
พี่เป็นมันพี่รู้จักคำว่ากฎ
โอ้เข้าไปแล้วไม่
เออ
คนแพ้ป่ะ
เป็นไร
เออรู้แหละ
กฎคนแพ้ดูแลตัวเองให้ไหว
ดูแลตัวเองเข้าไว้ โอเคสำหรับคลิปนี้
ครับผม
เป็นไรอ่ะ
ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยว part หน้าพี่จะมาฆ่าพวกมันนะครับผมนะ
โอ้โ
ก็มาดิครับมันหล่อ
เอ้ย
ห
เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนไอ้ยกดตีนก่อนครับวัวแล้ว
ฆ่าวัวโชว์เลย อืมอืมอืม
วัวแล้ววัวแล้ววัวแล้วครับ
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่อีกอย่างหนึ่งออกไม่ได้
โอเคครับเจอกันครับสวัสดีครับ
ออกไม่ได้
เฮ้ย
บาย
กูเจอกูเจอสัตว์ใหม่
<laughs> มอ
สัตว์สายพันธุ์ใหม่
เย่